คุณรู้หรือไม่คะ อาการแขนขาอ่อนแรงครึ่งซีก เป็นอาการเตือนของโรคหลอดเลือดสมอง ส่วนของการรักษานะคะ หมอจะแบ่งออกเป็นสองช่วงนะคะ ช่วงแรกคือการรักษาในระยะเฉียบพลัน ในคนไข้ที่มีอาการ บีฟาส แบบเมื่อดังกล่าวข้างต้น หมอจะแนะนำให้คนไข้มาโรงพยาบาลทันที ในคนที่มาโรงพยาบาลภายในสี่ชั่วโมงครึ่ง เราสามารถให้ยาละลายลิ่มเลือดทางหลอดเลือดดำได้ ถ้าไม่มีข้อห้าม แต่ในคนไหนที่มีข้อห้าม เราก็จะพิจารณาอีกทีว่าคนไข้สามารถส่งตัวเพื่อไปลากลิ่มเลือด ทำให้อาการทุพพลภาพต่างๆดีขึ้นได้หรือไม่ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยากให้พึงระลึกเสมอว่าเมื่อไหร่ที่มีอาการ ต่างๆที่ผิดปกติคือ บีฟาส ให้รีบมาโรงพยาบาล ในส่วนของการรักษาในระยะยาวนะคะ หลังจากพ้นช่วงแรกไปแล้ว การรักษาก็คือการทานยาละลายลิ่มเลือดตลอดชีวิตนะคะ แล้วก็การปรับพฤติกรรมเสี่ยงต่างๆ เช่น คุมตัวโรคเช่นเบาหวาน ความดัน หรือไขมันต่างๆ งดการสูบบุหรี่ ซึ่งเหล่านี้เป็นปัจจัยที่ทำให้ตัวโรคของเรามีโอกาสเกิดซ้ำได้ ในคนที่สามารถคุมโรคความเสี่ยงต่างๆได้ดี เช่นเบาหวาน ความดัน ไขมัน ได้ตามเกณฑ์ สามารถลดโอกาสการเกิดโรคหลอดเลือดสมองได้ถึง แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ ทีนี้ในแง่ของปัจจัยเสี่ยงนะคะ ปัจจัยเสี่ยงในปัจจุบันเราจะแบ่งเป็นสองประเภท หนึ่งก็คือปัจจัยเสี่ยงที่แก้ไขไม่ได้ และสองคือปัจจัยเสี่ยงที่แก้ไขได้ ในส่วนของปัจจัยเสี่ยงที่แก้ไขไม่ได้ เช่นหนึ่ง อายุ เวลาเรามีอายุที่มากขึ้น เราก็มีโอกาสที่จะเป็นโรคหลอดเลือดสมองมากขึ้น สองก็คือเพศนะคะ เพศชายมีความเสี่ยงมากกว่าเพศหญิง และสามก็คือกลุ่มที่เป็นโรคของพันธุกรรมนะคะ อันที่สองที่เป็นกลุ่มของปัจจัยเสี่ยงที่แก้ไขได้ เช่น กลุ่มโรคเบาหวาน ความดันสูง ไขมันโลหิตสูง คนไข้ที่สูบบุหรี่ หรือมีภาวะอ้วน ไม่ยอมออกกำลังกายนะคะ แล้วก็มีภาวะเครียดบ่อยๆ พวกนี้ก็เป็นปัจจัยเสี่ยงที่ทำให้เกิดโรคหลอดเลือดสมองตีบ หรือแตกได้ง่ายเช่นกันค่ะ ทีนี้มาดูในส่วนของการดูแลป้องกันโรคหลอดเลือดสมองนะคะ โดยทั่วไปก็จะแนะนำคนไข้ให้ปฏิบัติดังนี้นะคะ หนึ่ง ก็คือมีการทานอาหารให้ครบห้าหมู่นะคะ อาหารบางชนิดก็ควรหลีกเลี่ยงนะคะ เช่นอาหารมันจัด หวานจัด หรือเค็มจัด ของมันๆทอดๆ ซึ่งพวกนี้จะทำให้มีภาวะไขมันในเลือดสูง และภาวะน้ำตาลสูง ความดันสูงตามมา ซึ่งเป็นปัจจัยเสี่ยงของเรานะคะ อันที่สองก็คือการออกกำลังกาย ปกติก็จะแนะนำให้คนไข้ออกกำลังกายอย่างน้อย สามถึงห้า ครั้งต่อสัปดาห์สม่ำเสมอนะคะ อันที่สามก็คือทานยาที่คุณหมอจ่ายให้เป็นประจำไม่ขาดยา และก็มาติดตามอาการทุกครั้งที่คุณหมอนัดนะคะ อันที่สี่ก็คือการคุมความเสี่ยงด้วยตัวของเราเองนะคะ นอกจากการคุมอาหารอย่างที่บอกไปแล้วเนี่ย การฝึกสมาธิ การออกกำลังกาย แล้วก็การทำจิตใจให้แจ่มใสเนี่ย ก็เป็นการลดความเสี่ยงของโรคหลอดเลือดสมองได้เหมือนกันค่ะ อันที่ห้านะคะ ก็คือการงดสูบบุหรี่ ท่านไหนที่สูบบุหรี่อยู่ ก็ควรจะงดบุหรี่ไปเลยนะคะ เพราะว่าบุหรี่เนี่ยเป็นความเสี่ยงของโรคหลอดเลือดสมองตีบได้ค่ะ และสำหรับข้อสุดท้ายนะคะ ก็คือการหมั่นเช็คสุขภาพประจำปี อย่างน้อยปีละหนึ่งครั้ง เพียงเท่านี้ทุกท่านก็จะห่างไกลจากโรคหลอดเลือดสมองตีบและแตกได้แล้วค่ะ ก่อนจากกันหมอขอฝากข้อความสั้นๆสำหรับทุกๆท่านนะคะ คือคำว่า Be fast หากท่านไหนมีอาการเวียนหัว เดินเซ ทรงตัวไม่ดี ตามองเห็นไม่ชัด เห็นภาพซ้อน หรือมีอาการหน้าเบี้ยวปากเบี้ยว มีแขนขาชาอ่อนแรงครึ่งซีก และมีอาการพูดไม่ชัด พูดไม่ออก ควรรีบมาโรงพยาบาลให้ทันภายใน สี่จุดห้า ชั่วโมงนะคะ หรือมีอาการเมื่อไหร่ ให้รีบมาโรงพยาบาลทันที เพื่อทุกท่านจะได้รับการรักษาอย่างเร่งด่วน และลดภาวะทุพพลภาพ อย่าลืมนะคะ โรคหลอดเลือดสมอง เร็วก็รอด ปลอดอัมพาต สวัสดีค่ะ